แล้วอย่างอื่นจะไม่โตจริงไหม เอ๊ะ นี่สวนไผ่ ต้นไผ่ ข้างๆคือต้นสัก อ้าว ทำไมโตอะครับ สูงขนาดนี้ นี่ต้นสักต้นนี้ก็ไม่น้อยนะครับ เริ่มเหมือนกันสิบเซนได้มั้งครับ นี่ครับ ใหญ่แล้วนะครับ แค่สามปีใหญ่ขนาดนี้ โห ปลูกทีหลัง สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับลุงหน่องวิศวกรนอกเวลาครับ ใน อี พี นี้ลุงหน่องจะพาเพื่อนๆมาพูดคุยกันนะครับ ในเรื่องที่เกี่ยวกับไผ่ครั้งหนึ่งครับทุกคน มีคนอาจจะตั้งคำถามว่าไอ้ไผ่เนี่ยครับ มีแต่คนบอกว่าปลูกแล้วอ่ะ ปลูกอย่างอื่นมันจะปลูกไม่ขึ้นนะครับ เรามาดูกันว่าสวนไผ่เนี่ยสามารถทำร่วมกับอย่างอื่นได้ไหมครับ มาดูสวนลุงหน่องเป็นคำตอบครับ ในสวนนี้นะครับเป็นแปลงทดลองซึ่งก่อนหน้านี้นะครับเป็นไผ่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะทุกคนปลูกไผ่อย่างเดียวนะครับ ก็จะมีไผ่บงหวานนะ ไผ่ซางมนนะครับ แล้วก็ไผ่ฟ้ามน ไผ่ข้าวหลาม ไผ่ปักกิ่งนะ ผสมอยู่ในนี้นะ แล้วก็มากกว่าประมาณ สามสิบ กอนะ แล้วลุงหน่องก็เอาไม้ป่าเข้ามาปลูกแซมนะทุกคน ก็จะมีพยุงนะครับ มียางนา มีสัก รวมถึงมีไม้ผลด้วยนะครับ มีมะม่วง มีต้นอื่นๆเนาะ เรามาดูกันว่า การเติบโตของไม้ที่อยู่ร่วมกับสวนไผ่เป็นอย่างไรกันบ้างครับ ข้างหน้าลุงหน่องนั่นคือต้นพยุงครับ อายุประมาณ สาม ปีนะทุกคน นี่ตรงนี้สะพานศูนย์กลางประมาณ สิบ เซนได้แล้วมั้งครับเนี่ย เห็นไหมครับ สาม ปีใหญ่ขนาดนี้ ถามว่าโตไหมโคตรจะโตดีเลยทุกคน พยุงนะครับ เขามาปลูกในช่วงที่ต้นไผ่น่าจะอายุประมาณ สองถึงสาม ปีแล้วนะครับ ก็โตดีครับทุกคน นี่คือไม้ป่าที่มันโตข้างๆนี่ก็เป็นต้นสาทรก็ใหญ่เหมือนกันนะครับ ไม้ป่าเห็นไหมครับ นี่ไม้ป่าใหญ่เหมือนกัน ปลูกในช่วงเวลาเดียวกันเลยนะครับ มีต้นยางนา ก็ไม่ได้ขี้เหร่นะทุกคน ก็สูงนะครับ นี่มีมีตูกเรียงเลยก็ใหญ่เหมือนกันนะทุกคนเห็นไหม ต้นสักไม่ได้น้อยเลยครับ ใหญ่เบ้อเร่อเหมือนกันครับ อยู่ห่างจากดูระยะได้ครับ อันนี้ไผ่จากกอนี้ประมาณ สอง เมตรเองครับ กอนี้ก็ สอง เมตรเองครับ นี่ครับ จากกออื่นๆ ต้นไม้ป่าเราห่างจากกอไผ่ประมาณ สอง เมตรครับ ทุกคนเห็นไหม มันก็สามารถโตได้ครับ ทุกคน ปลูกหลังจากที่ต้นไผ่อายุ สอง ปีแล้วนะครับ แสดงว่ายังไงครับ แสดงว่าจากที่เราเห็นนี่เลย ไม้ป่า ไม่ว่าจะเป็นต้นสัก ต้นพยุง ยางนา สามารถปลูกอยู่ร่วมกับสวนไผ่ได้เลยครับ ทุกคน ไม่มีผลเลยถ้าทุกคน อยากจะปลูกไผ่ อยากจะปลูกป่า ปลูกด้วยกันไปได้เลยได้ครับ ทุกคน ไม่มีปัญหาเลยทุกคน มาดูต้นสะเดาต้นนี้ครับ อยู่ระหว่างกอไผ่เลยห่างแค่สองเมตรครับทุกคนดูเป็นยังไงบ้าง ก็ใหญ่นะทุกคนสามปีเห็นไหมครับตอนนี้ก็ใหญ่เหมือนกันเพราะฉะนั้น ไผ่กับพวกต้นไม้ป่าพวกนี้ระบบรากน่าจะอยู่คนละจุดกันนะทุกคนปลูกร่วมกันได้นะทุกคนแต่ทีนี้มาดูสิ่งที่โตช้าแต่ก็โตเหมือนกันนะนั่นก็คือไม้ผลครับทุกคนมะม่วง ต้นนี้ครับอายุประมาณสี่ปีครับปลูกพอๆกับต้นไผ่เลยสิ่งที่เห็นก็คือเขาก็โตนะทุกคนแต่ว่าเขาไม่มีลูกเนาะไม่ออกดอกไม่ออกผล น่าจะมาจากเรื่องของแสงมากกว่าครับทุกคนถ้าเราแต่งกอดีๆผมก็ว่าปลูกดูร่วมกันได้นะทุกคนเพียงแต่ว่าอาจจะสมบูรณ์ไม่ได้เยอะเท่ากับปลูกเดี่ยวๆนะทุกคนนี่ไม้ผลก็ปลูกได้นะ แต่ว่าต้องจัดการระบบ แสงดีๆเท่านั้นเองนี่มาดูข้อดีของการปลูกไม้ป่าท่ามกลางกอไผ่หรือสวนไผ่ครับทุกคนเราจะได้ไม้ป่าที่โคตรจะยืดเลยทุกคนมันสูงปี๊ดขึ้นไปเลยครับเพราะมันโดนแนวของไผ่บางแสงแล้วมันจะยืดขึ้นไปเลยเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นการปลูกไม้ป่าในสวนไผ่ถือว่าเป็นประโยชน์นะทุกคนมันถือว่าทำให้ต้นไม้ป่าเรายืดและสูงเร็วนั่นเอง เรื่องที่ดีมากๆครับทุกคนสำหรับเพื่อนๆที่กำลังตัดสินใจว่าเราอยากจะปลูกป่าหรืออยากจะปลูกไผ่ดีนะทุกคนนะถึงนาทีนี้แล้วถ้าเพื่อนๆอยากใช้ประโยชน์ทั้งสองส่วนนะครับแล้วก็มีพื้นที่เนาะเพราะว่าลุงหน่องปลูกอย่างนี้ครับ ลุงหน่องปลูกกอไผ่ห่างกันสี่คูณสี่นะทุกคนแล้วระหว่างกอไผ่ ระหว่างแถวของไผ่ลุงหน่องปลูกไม้ป่านะห่างสองเมตรนะฮะแต่ละต้นห่างสองเมตรมันก็โตดีเลยนะทุกคนเพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะเอาพื้นที่ว่างๆระหว่างกอไผ่อะครับมาปลูกป่าได้นะทุกคนมันก็จะได้ทั้งป่า ที่เป็นไม้ที่มีค่ารวมถึงไผ่เอาไว้ใช้สอยรวมถึงเก็บหน่อหน่อไม้หน่ออะไรได้ด้วยนะทุกคนจะได้เอาพื้นที่ของเราใช้ประโยชน์มากที่สุดนะครับ ก็ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะที่รับชมนะเดี๋ยวเดี๋ยวใน อี พี ต่อไปลุงหน่องจะพามาดูในเคล็ดลับอื่นๆนะของพวกการทำสวนเกษตรผสมผสานนะดูว่าจะเป็นเรื่องของต้นไม้ประเภทไหนนะทุกคน